ขอเจริญสุขเจริญพรออกตนญาติโยมชาวพุทธบริษัททั้งหลาย มื้อนี้อาตมาจะได้มาเทศน์กัณฑ์ที่สาม ทานะขันธ์ มีสองร้อยเก้าพระคาถา ขอเจริญพรออกตนญาติโยมรับชมรับฟังได้ในโอกาสต่อไปนี้ นะมัตถุ รัตนาตยัสสะ น้อมอภิวันทนาวาท อหังคารวะไว คุณแก้วว่าหน่วยสาม เบื้องหน้าต่อแต่นี้สิสืบต่อคำก่อน เวสสันดรสาดกยกนิทานจาสอน ทศพรก็จบถ้วน หิมพานต์ก็ได้ว่า พระอาจารย์เพิ่นเทศน์แล้ว ก้อยสิแลต่อนิทาน ทานะขันธ์สิกล่าวต้าน นิทานภาคโพธิสัตว์ ประเพณีของวัด ภาคบูฮานเดิมเขา อาตมาสิจะเว้าจับสำเนาสิอ่าน ตามนิทานภาคขอสิขอเว้ากล่าวแถลง ตอนนี้นั้น ผุสดีฮู้แจ้ง ประโลมเล่าสุริสา จากกับนางมัทธิขวัญ เจ้าห้ำไห้ทั้งไห้ มาสงสารบทที่ไทย มาที่นางลูกของแม่ แพงเอ้ย อยู่นำกันแท้ๆ สังสิได้ด่วนนี้ เวสสันดรว่านี่ คนเก่งกะทำทาน สั่งเล่ามีคนพาลก่อกรรมทำหาย คนบ่ตายสังสิได้พาข้าง เจ้าห้ามห่างห่างวัง อันโฮงทานเจ้าได้ตั้ง สั่งก่อย่านเพพัง ย่านบ่ยังพอเม็ด อันสิ่งของทองใส สดใสใจจักแม่นเวรอีหยังของ เวรหยังน้อ แต่ปางก่อนเจ้าเคยหลับเคยนอน อยู่เทิงผาสาทกว้าง สนมหุ่มแกว่งไกว ทุกทั่วบ้านเขาโยยกสรรเสริญ คำเอ้ย เจ้าสิเดินกลางไพรภาคนครวังวาย ยาสิไปทุนเจ้ากุงสนใสลองเบิ่งบางที่ลาโทษให้ยังสิได้นั่งนคร ตอนนั้นพุทธดีไปว่อนไหวหลายที่บ่เตืองต่อของดโทษโลกไว้ตาซ้ายกะบ่เลี้ยว พุทธดีจึงกับเกี่ยวลงมาจากหอปางจากกับน้องนางคานเมมาที่ทั้งสะเอิน สวนที่ขึ้นลงได้สวนข้าคอโยจลอมาที่เออเอ้ยแม่ก็พอบ่ได้สิจำให้เจ้าห่างกัน ตอนนั้นพอถึงวันสิจรดันเดินไพ่ของพระเวทกับลูกแก้วทั้งนางลามิงมาที่ สิหนีไก่นครกว้างไปอำลาพญาพอขึ้นสู่หอพระเจ้าแล้วก็เลยเข้ากราบถวาย ฟังปู่เอ๋ย ก็เลยเข้ากราบถวาย ว่าเจ้าอย่ามีข้อหายต่อเด้อพอสนใจโลกสิไก่ ให้พอมีความสุขนั่งนครคอยตม มาที่ฟุ่มไฟน้ำอำลาปัญญาปู ว่าปูเอ๋ยโลกนี้โยบ่ได้สิตามคนจะเผาพวง ขอให้ปูอยู่ได้ตุ้มภัยในนครพันปีในสงสารก็อย่ามีคำหอน สนใส่ขอลาน้อยของนครเต้นปูมาที่โยยกนิ้วได้วอนไว้กราบถวาย ว่าปูเออ เอ้ยบนลานหน่อยบอกคอยโยกของนครย่านมันเพพังสาบ่ถึกใจพระองค์ท่าน โอ้ยผู้เอ้ยย่านขับหลานนี้ซ้ำบ่เลี้ยวน้ำพอไงภาษาหลานกับลูกไปสิเอาไว้เฮ็ดอีหยัง ตั้งแต่พระเวทเจ้าเป็นลูกเกิดกับอกพระยังขับหนีเมืองบ่ห่วงน้ำพอดี ส่วนใส่เจ้าน้ำตาพังยังบ่อยู่ โอ้โหโอ้ยลูกสะไปเว้าเสียดโอ้น้ำตาไหลยาวๆ เศร้าอุ้มกอดแต่หลาน หน่อยก็ลงจากหันไปลาเม พุทธดีอันต่างคนต่างสิโศกีให้ น้ำกันได้เหินห่าง แนวสิไก่กันนี่โหลดเต็มที่ทั้งสองฝ่าย ยายเอ้ยคนบ่ตายสั่งสิได้ห่างหน้าสิเป็นบ้าปวงละมือ โพสดีจนว่าเกิดขานิ่งโลกและลานหักจากสิเป็นแนวใดบาดภาคเวียงวังแล้ว คิดน้ำดี คิดน้ำแก้วกันหาสาลีลาดศาสตร์บ่มีหมอนบ่พร้อมสินอนข้างอยู่วางดิน เจ้าเคยกินของสมหวานข้าวตามแต่อย่าง คำเอ๋ยยามเจ้าพัดภาคบ้านสิหาได้ดอกแต่ใส มีแต่ผลมากไม้ก้อยเปลือกมันแสงไปสิจัดแจงหาแต่งผ้าถวายไทย มาเหลือใจกูดี กรรมเวรมีสังสิภาคลูกอ่อน เวรอย่างดี มาแล่นตอนสอนอ่อง อ่างมานุ ตอนนั้นพุทธดีจนว่าเกิดขานิ่งโลกและลานหักจากสิเป็นแนวใด บาดภาคเวียงวังแล้ว คิดน้ำดี คิดน้ำสองล้านแก้วนั่นดีหลายให้ยิ่ง สองกันหาสาลีเจ้าสิตายในด้านดาวข้าวนี่ยาบ่เห็น หอดมือเศร้าจึงเลือกเพ่นจัดแจงแพร่พันเปิดประคังทำทานโคสุเนวบ่เหลือข้าง ลาลงปางท้องกว้างน้ำตานางกะโลลังโพดสะดีนวลนางน้ำตาไหล ลังย่อยเป็นปมจะยาวลง โพดสะดีน้ำตาหงกะน้ำทรงทางลานหอดมือเศร้าเวสสันดรนางคานขี่รถยนต์เทียมมา พวกยาจกขี่ขาเดินตามมาล้นลัง นั่งอยู่ตามหนทางยกมือขึ้นวืนวืนขอทานตลอดทาง มีคนหลายหมู่บ้านแต่มาลัดประสงค์ขอพระองค์ย่อทำทานบ่ให้ยังเหลือข้าง อาสนัยมาเงินตาและผ้าพรลดและล้างบ่ได้ข้างประทานให้โคสุเนว จังว่าในตอนนี้ก็หากจบลงแล้วสองร้อยเก้าปะคาถาทานะขันจบลงกะแต่พอเพียงนี้ เอวังที่ตนข้าอาตมายกไว้นี่สากรฟังอาจารย์เพิ่นสิเทศต่อสอนประวันคอย สิไว้ลง เอาจบสำนีนะ